การบ้านอยู่หรือ
ครับ
ไอ้ลูกชายแกทำการบ้านอยู่หรือ
ครับพ่อผมกำลังทำการบ้านอยู่ ใช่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 
นี่เหรอการบ้านของแก
ไม่ ได้เวลาเมื่อยมือทิชชู่พร้อม
ไอ้ลูกชาย
ก็เคี้ยอะไรวะไม่ใช่อะไรพ่อ
ฉันรับไม่ได้ที่เพื่อนบ้านบอกว่าแกไม่เอาถ่านแต่เวลาที่ฉันจะสอนแกให้เป็นลูกผู้ชายแล้วช่างหัวอาเบะแกสิวะ
พ่อผมดูอนิเมะอยู่ อนิเมะ
ฉันรับไม่ได้ที่วันๆแกดูแต่เอาการ์ตูนไม่ทำอะไรกลายเป็นเด็กขี้เงียนผมแม่งก็ไม่ยอมตัดเปลืองแชมพูกูชิบหายหยิบดาบขึ้นมาแล้วโชว์ความเป็นลูกผู้ชาย
ก็ผมชอบนะ เฮ้ย ผมไม่อยากทำแบบนี้พ่อเวนไอ้เวนเวนไอ้เวนไอ้บ้าไอ้ ตีเลย
อ่อนแอเหลือเกิน
พ่อเดี๋ยวก่อน
โรงเรียนเป็นไงบ้าง
มันก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนอะพ่อ
แม่มึงกินตีนไก่เยอะหรือเปล่าเกิดมาถึงได้กวนส้นตีนอย่างเนี่ยฉันหมายถึงแกเรียนเป็นยังไง
ก็ดีครับพ่อบอกให้ผมเรียนดีๆผมก็ได้ดีบวก
เออดีมากได้ข่าวว่าแกมีแฟนแล้วเหรอ
ครับเราเพิ่งคบกันพ่อ
ไม่พามาให้รู้จักมา
อันที่จริงพ่อเคยเห็นเธอแล้วล่ะครับ
เอาเหรอ
เธอจะเป็นคนที่ เงียบๆหน่อยนะครับพ่อ
ขอดูรูปหน่อยสิ
นี่ครับพ่อ
อืม
พ่อทิ้งช้อนทำไมพ่อ
อ๋อ
ถ้าไม่ใส่แว่นก็มองไม่เห็นดิพ่อจะทำอะไร พ่อไม่ ใช่ ครั้งนี้พ่อจะห้ามผมดูอนิเมะไม่ได้ สวยแล้วเวรไอ้
นั่นอะไร
อนิเมะมันไม่ใช่พ่อไม่มีอะไร
ที่อยู่ตรงหน้าแก
ไม่ใช่อนิเมะพ่อผมสาบานได้ครั้งนี้ผมต้องได้ดูอนิเมะผมไม่
แกคิดว่าฉันโง่เหรอ แกไม่มีสิทธิ์ดู ไอ้ลูกชาย
เวรละครับ
พ่อคิดว่าบางทีอนิเมะอาจไม่เลวร้ายอย่างที่พ่อคิด
พ่ออยากลองดูหน่อยไหมล่ะ ครับสักตอน
เอาสิสักตอนจะเป็นอะไรเหรอ
ครับ
ผู้หญิงสองคนนี้น่ารักดีนะ
พวกเขาเป็นผู้ชายพ่อ
หมายความว่าไง
สองคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิง
ไอ้ลูกชายมันคือกับดัก
เดี๋ยวก่อนพ่อ ใจเย็นนะพ่อ ใจเย็นครับพ่อ
3 2 1
พ่ออยู่นี่เหรอ
ฮะอ๋อใช่
พ่อมาทำอะไรที่คอมพิวเตอร์ผม
ฉันแค่อยากรู้ว่าทำไมแกติดเรื่องนี้จังและที่สำคัญ
พ่อติดการ์ตูนมะเนี่ย
ไอ้สองตัวนี้มันควรจะเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
พวกเขาไม่ใช่ผู้หญิง
ผมอยากจะบอกว่า ไอ้นิเมะ ไม่ได้เลวร้ายเสื้อตัวนี้ที่ผมใส่อยู่เนี่ยโคตรชอบเลย
พ่อทำอะไรอยู่ผมปวดขี้
ขอเวลาฉันแป๊บหนึ่งเสื้อตัวนี้มันขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมไอ้ลูกชายมันไม่ใช่อย่างที่แกคิดนะ
พ่อพูดกับใคร ทำอะไรอยู่นะ มันบ่แม่นทางพี่ ยางคอยคอยออกมาเลยครับ
โอเค